สวัสดีครับเพื่อนๆครับนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาทำความรู้จักกับต้นกระท่อมนะครับ ซึ่ง ต้นกระท่อมนะครับเป็นสิ่งที่น่าทึ่งแล้วก็น่าอัศจรรย์นะครับ มีทั้งหมด 3 อย่างนะครับ ที่ผมได้ทำการสังเกตดูนะครับ อย่างที่หนึ่งนะครับก็คือว่า ต้นกระท่อมนะครับ เราจะใช้เกสรนะครับในการเพาะนะครับ เราใช้เกสรในการเพาะต้นกระท่อมนะครับ ซึ่งต้นไม้ทั่วไปนะครับ เราจะใช้ เมล็ดนะครับ เมล็ดอย่างเช่นต้นข้าวต้นข้าวโพด พวกนี้นะครับจะใช้ เมล็ดนะครับ แต่ว่าต้นกระท่อมนะครับ เป็นต้นไม้ที่ใหญ่นะครับ แต่ว่าเราเอาแค่เกสรอันเล็กๆนะครับ มาปลูกนะครับ ซึ่งเป็นเรื่องที่แปลกมากเลยนะครับ ผม กิ่งของต้นกระท่อมนะครับ สามารถเอาไปปักชำได้นะครับ ซึ่งเป็นเรื่องปกตินะครับ แต่ว่าที่น่าสนใจก็คือว่าเกสรนะครับเอามา เกสรอันเล็กๆนะครับเอามาเพาะนะครับ แล้วก็เป็นต้นใหญ่โตนะครับ ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าแปลกอัศจรรย์มากเลยนะครับผมส่วน เรื่องที่สองนะครับที่ผมจะเล่าให้ฟังก็คือว่าเป็นเรื่องที่อัศจรรย์นั้นก็คือว่า หนึ่งเมล็ดนะครับ หนึ่งเมล็ดของต้นกระท่อมนะครับ สามารถ เอามาเพาะ นะครับ ได้จำนวนเยอะมากเลยนะครับ ผมหลักสิบหลักร้อยเลยนะครับ ได้เยอะขนาดนี้เลยนะครับ ผมหนึ่งเมล็ดสามารถเพาะได้เยอะมากเลยนะครับ ซึ่งเป็นเรื่องที่แปลกนะครับ ต้นไม้อื่นนะครับ ไม่สามารถทำอย่างนี้ได้เลยนะครับ ผม หนึ่งเมล็ดนะครับ เพาะได้เยอะนะครับ เพราะว่าในหนึ่งเมล็ดนะครับ มันจะมีเกสรที่ บรรจุอยู่ข้างในนะครับ มีเป็น ร้อยเลยนะครับ ผมน่าจะเป็นร้อยกว่าเกสรนะครับ ซึ่งแต่ละเกสรนะครับ สามารถจะเอามาเพาะได้เป็นต้นนะครับ ได้เป็นร้อยต้นเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าออกครบทุกเกสรนะครับ มันก็จะออกได้เป็นร้อยกว่าต้นเลยนะครับ ผมซึ่งเป็นเรื่องที่แปลกอัศจรรย์มากเลยนะครับ อันที่3นะครับ ซึ่ง เป็นเรื่องที่แปลกอัศจรรย์นั้นก็คือว่า ต้นอ่อนของ กระท่อมนะครับ ที่กำลังเพิ่งงอกออกมาใหม่ ๆ นะครับ ต้นมันเล็กมากนะครับ เล็กเล็กนะครับ เล็กขนาดที่ว่ามองด้วยตาเปล่าแทบจะไม่เห็นเลยนะครับ ผมจะต้องใช้กล้อง ต้องใช้นะครับ แว่นขยายนะครับ เล็กขนาดว่ามองแทบจะไม่เห็นเลยนะครับ ผมมองเพลินๆนะครับ มันก็จะเหมือนกับดินทั่วไปเลยนะครับ แต่ถ้าเราไปดูใกล้ๆ หรือว่าใช้แว่นขยายเราก็เพิ่งจะเห็นว่ามันมีต้นอ่อนของต้นกระท่อมนะครับอยู่นะครับ ผมซึ่งเป็นเรื่องที่แปลกอัศจรรย์มากเลยนะครับ เริ่มต้นจากจุดเล็ก ๆ นะครับ จุดเล็ก ๆ นิดเดียวนะครับ พอ นานๆไปมันก็จะกลายเป็นต้นใหญ่ ๆ นะครับ ผมซึ่งเป็นเรื่องที่แปลกมากเลยนะครับ อัศจรรย์มากเลยนะครับ สำหรับต้นกระท่อมนะครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับผม นะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ ขอบคุณมากครับ อันนี้เป็น3สิ่งที่ผม เห็นว่ามันเป็นเรื่องที่แปลกอัศจรรย์นะครับ ก็เลยเอามาแบ่งปันให้เพื่อนๆได้รับฟังกันนะครับ ผมขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ